สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ เรามาอยู่ในแอป FunFlip เป็นแอปเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์เข้า True Money Wallet เนาะ ตอนนี้นะคะน้ำก็ไปดาวน์โหลดมาแล้วจาก Play Store หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ให้เรากดเปิดได้เลย อันนี้กดยังไม่ต้องการไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องการกดไปก่อน ด้านล่างยังไม่ต้องการเลือกอ่ะกดไป จากนั้นนะคะ อันนี้ก็กดโอเคไปเลย กดอนุญาต จากนั้นให้เรามาที่คำว่าฉันค่ะทุกคน มาที่นี่ก่อน ให้เราเนี่ยกดเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ ให้แตะไปที่คำว่าเข้าสู่ระบบ จากนั้นก็จะมีอีเมล มี Facebook นะคะ ก็แล้วแต่เราเลยว่าต้องการจะเข้าสู่ระบบอะไร สำหรับน้ำน้ำจะเข้าเป็น Facebook ก็กดไปที่ Facebook ค่ะ พอกดเข้ามานะคะ ก็จะขึ้นหน้าโปรไฟล์แบบ อ่า โปรไฟล์เหมือน Facebook เลยเนาะ ตอนนี้นะคะน้ำก็มีอยู่ เจ็ดหมื่น เอ้ย เจ็ดแสนแปดหมื่น กว่าเหรียญนะทุกคน สำหรับใครนะคะที่เข้าสู่ระบบแล้วให้กดไปที่คำว่าใส่รหัสเชิญเลยค่ะทุกคน ใส่รหัสเชิญนะคะ น้ำแนะนำรหัสตัวนี้เลย จะได้รับ แปดพัน เหรียญไปฟรีๆนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเข้าสู่หน้าใส่รหัสเชิญมันก็จะมีโฆษณาขึ้น สิบ วิ ก็ให้เรารับชมโฆษณาไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้เราใส่รหัสตามนี้ได้เลย ห้าสี่หกสี่เจ็ดศูนย์สองสอง ห้าสี่หกสี่เจ็ดศูนย์สองสอง นะคะ อันนี้เป็นรหัสเชิญก็จะได้รับไปเลยฟรีๆ แปดพัน เหรียญค่ะ โอเค หลังจากที่เราใส่แล้วเราก็ กดออกได้เลยนะคะ ก็เอ้ย ขอไปทุกคนกดส่งได้เลย จากนั้นนะคะ ให้เรามาที่เนี่ย มาที่คำว่าชวนเพื่อนก่อนค่ะ ขอดูที่คำว่าชวนเพื่อนก่อน เดี๋ยวนะขอดูอะไรแป๊บนึง อ่า มันก็จะมีหีบสมบัตินะคะทุกคน มันจะมีหีบสมบัติ อันนี้ก็ให้เราแตะไปที่หีบเลย เราก็จะได้ สามพันสองร้อย เหรียญนะคะ หีบสมบัติเนี่ยประมาณกี่ชั่วโมงจะ จะ จะสามารถเปิดได้หนึ่งทีเนาะ อันนี้น้ำดูอะไรแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวมาที่คำว่าเสนอนะคะ พอเรามาที่คำว่าเสนอแล้วก็ให้กดเช็คอินได้เลย อันดับแรกเช็คอินก่อน กดตกลงค่ะ ในการเช็คอินในแต่ละวันก็จะได้เหรียญไปฟรีๆอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่บางวันค่ะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนสังเกตไปสิ สังเกตด้านบนนะคะ มันจะมีบวก สามพัน อะไรนะ สามพันสองร้อย เหรียญนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการดูโฆษณา เออ ช่างมัน ตัวนี้จะเป็นการหมุนวงล้อนำโชคนะคะ เป็นการหมุนวงล้อ ก็ต้องรออีก ห้าสิบเก้า นาทีถึงจะเล่นได้นะคะ ประมาณว่า หนึ่ง ชั่วโมงเล่นได้ หนึ่ง ครั้ง ครั้งละ สิบ สิบ ที อะไรแบบนี้ เออ พูดงงมาก ข้างบนที่บอกว่าบวก สามพันสองร้อย ก็ให้แตะเข้าไปเลยนะคะทุกคน จะเป็นการรับชมวิดีโอแล้วก็จะได้เหรียญไปเลยฟรีๆนะคะ อ่า ตอนนี้น้ำก็ได้แล้ว สามพันสองร้อย เหรียญ ก็กดยืนยันค่ะ เราต้องดูให้จบนะ ถ้าเราดูไม่จบเนี่ย เราจะไม่ได้ สามพันสองร้อย เหรียญนะคะ โอเค จากนั้นเรามาที่คำว่า หัวข้อกันก่อน ไปที่คำว่าหัวข้อนะคะ เนี่ย อันนี้กากบาททิ้งเลย มันก็จะประมาณว่าให้เราเนี่ยอ่านบทความอ่านข่าวอะไรแบบนี้นะทุกคน ก็อ่านอ่านอ่านไปนะคะ ก็สังเกตไปที่ตัวเหรียญด้านซ้ายมือของเรา มันจะมีหมุนเนาะ จะมีแดงๆหมุนนะคะ นั่นแหละค่ะ เราต้องอ่านให้ตัวแดงๆเนี่ยมันหมุนครบเป็นวงกลมก่อน แล้วเราเนี่ยก็ค่อยแตะรับ แล้วก็จะได้เหรียญนะคะ เหรียญจากการที่เราเนี่ยมาเลื่อนอ่านบทความหรือเลื่อนดูบทความก็แล้วแต่ มันจะนับให้เราเลยค่ะทุกคน เนี่ยดูเนาะ ดูนะ ตอนนี้เต็มแล้วอ่ะ หลังจากที่เต็มแล้วนะคะ ให้เรากดแตะไปที่ตัว หีบสมบัติ มันก็จะบวก เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนให้ ตัวคะแนนเนี่ยก็แล้วแต่นะคะ ท่านผู้ชมบางทีก็อาจจะไม่ได้ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด แต่ว่า แต่ว่าต่ำสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกร้อย หรือเปล่า ต่ำสุดนะ เยอะสุดก็อาจจะเป็น แปดร้อย นะคะ แล้วก็อ่านไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนอ่านไปแบบนี้แหละ แต่ว่าอย่างที่น้ำพูดพาทำก่อนหน้านี้นะคะ มันจะได้เร็วกว่าตัวที่เรามาอ่านบทความค่ะ เพราะว่าตัวนั้นมันจะได้เป็นครั้งละพัน ตัวนี้มันเป็นคะแนนนะ มันไม่ใช่เงินนะคะ ทุกคน อันนี้มันเป็นคะแนน ก็ประมาณว่าเราต้องสะสมคะแนนแล้วเราค่อยถึงจะสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ของเราได้ค่ะทุกคน โอเค วิธีการถอนนะคะเนี่ย โอ้ยน้ำพูดไปไวมาก วิธีการถอนก็ เมื่อกี้เลยจะมีคำว่าถอนเงิน มันก็จะมีโฆษณาขึ้น สิบ วินาที เราก็รับชมโฆษณานะคะ แล้วมันก็จะพาเรามาเข้าสู่หน้าตาแบบนี้ แต่ก่อนที่เราจะถอนได้เขาก็จะมีจำกัดเหรียญด้วย ถ้าเราต้องการจะถอน หนึ่งร้อย เหรียญเข้า True Money Wallet ของเราเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมี หนึ่ง เอ้ย สิบห้า ล้านเหรียญนะคะ หรือว่า สิบห้า ล้านคะแนนนั่นเอง เราถึงจะสามารถถอนเงิน